สวัสดีครับ ผมช่างจอนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำการตรวจเช็ค error code นะครับแอร์แขวนนะครับ ด้วยรีโมทนะครับ กดอย่างไรมาดูกันครับ สไลด์ลงมานะครับ จะพบเป็นรูปตานะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ หน้าจอเราจะเปลี่ยนเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ หลังจากนั้นให้กดโหมดนะครับ <coughs> ตัวเลขรหัสแรกก็จะติดกระพริบนะครับ ให้กดขึ้นหรือลงก็ได้นะครับกดลงครับ ติดยาวที่ U นะครับ ก็พบรหัสแรกก็คือตัว U นะครับจากนั้นให้กดเปลี่ยนโหมดไปที่รหัสหลักที่สองนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆครับอ่าเราก็จะเจอโค้ด alarm ว่า ยู ศูนย์ นะครับ วิธีการตรวจเช็ค error code แบบง่ายๆ โอเคครับ